สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับแนวข้อสอบปลายภาคนะคะ ของปีการศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่งเนาะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในรายวิชาของคณิตศาสตร์พื้นฐานเนาะคสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อสอบมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือในแนวของข้อสอบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนาะเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อแรกนะคะ ก็คือลำดับเลขคณิตค่ะนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ อยู่จำนวน ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือลำดับเรขาคณิตค่ะ อีก ห้า ข้อเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นในเรื่องของอนุกรมค่ะ อนุกรมก็จะประกอบไปด้วยอนุกรมเลขคณิตนะคะจำนวนก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่คราวนี้ไม่ใช่ห้าข้อแล้วนะคะจำนวนก็คือ สิบ ข้อนะคะ หัวข้อที่สี่นะคะ ที่จะออกข้อสอบก็คืออนุกรมเรขาคณิตค่ะลูกจำนวนนะคะสาม เอ่อ สิบข้อค่ะ จะพูดสามสิบข้อใช่แล้วอ่ะ อีก สิบ ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรวมทั้งสิ้นนะคะ ในข้อสอบของวิชาพื้นฐานนะคะ รวมทั้งสิ้นก็คือ สามสิบ ข้อนะคะ คะแนนก็คะแนนเต็มนะคะ สามสิบ คะแนนค่ะลูก ก็คือข้อละ หนึ่ง คะแนนนะคะอ่ะ แล้วมาดูกันว่าย่อยๆนั้นคุณครูออกอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะลูก ในหัวข้อแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของลำดับเลขา อ่า ลำดับเลขคณิตนะคะ ทุกคน อ่า มาดูหัวข้อแรกเลยนะคะ ที่หนึ่งก็คือลำดับเลขา พูดเลขาแต่จะเขียน อ่า ลำดับแรกนะคะ คือลำดับเลขคณิตค่ะลูก ลำดับเลขคณิตนะคะพอดีว่าคลิปนี้อัดตอนเช้านะคะ อ่ะ ลำดับเลขคณิตนะคะ ที่ออกห้าข้อมีอะไรบ้าง เนื้อหาประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวทวนให้นะคะ ก็คือถ้าเขาบอกว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าจะเป็นลำดับเลขคณิตก็คือทุกคนคะ ยังจำได้ไหมว่าถ้าเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ มันจะเป็นการเพิ่ม ถ้าเพิ่มเนี่ย จะเพิ่มในรูปของการบวก และถ้ามันลด มันจะลดแบบการลบนะคะ เพิ่มแบบการบวกแบบการบวกนะคะ หรือลดแบบการลบ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะบอกว่ามันจะมีตัวอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกก็คือค่าของตัว d d ตัวนี้หมายถึงนะคะ d ตัวนี้หมายถึงผลต่างรวมนะคะ ผลต่างรวม ผลต่างรวมก็คือตัวที่อยู่ติดกันลบกันนะคะ หรือ d ตัวนี้นะคะ หาได้จากนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะหาได้จาก เอ สอง ลบด้วย เอ หนึ่ง หรือเกิดจาก เอ สาม ลบด้วย เอ สอง นะคะ หรือมันจะอยู่ในรูปทั่วไปนะคะ ก็คือ a ของ n บวกหนึ่ง ลบด้วย a n นั่นเองนะคะ อันนี้คือรูปทั่วไปของการหาค่าของ d นั่นเองนะคะ d ย้ำนะคือผลต่างรวมนะคะ จะเป็นลำดับเลขคณิตได้ทุกช่วงต้องห่างเท่าเท่ากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างของ ลำดับเลขคณิตนะคะ สมมติว่าเป็น สอง สี่ หก แปด สิบ เนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นว่า สอง ไป สี่ มันเพิ่ม สอง สี่ ไป หก มันเพิ่ม สอง หก ไป แปด ก็เพิ่มอีก สอง แปด ไป สิบ ก็เพิ่มอีก สอง สอง เนี่ยค่ะ ก็คือค่าของตัว d นั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ย ตัวเนี้ยคือเป็นค่าของ d นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ลำดับเลขคณิตนะคะ นอกจากมีตัว d แล้ว มันยังมีสูตรในการคำนวณอยู่หนึ่งสูตรนะคะทุกคน สูตรในการคำนวณ อ่า เดี๋ยวคุณครูเขียนให้นะคะว่ามันจะมีสูตรในการคำนวณก็คือสูตรของอันนี้นะคะ ก็คือ a n เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d ค่ะทุกคนค่ะ โดยที่เราจะอธิบายทีละตัวนะ a n ของเราอ่ะหมายถึงพจน์สุดท้าย อ่ะ พจน์สุดท้ายนะ หรือหมายถึงพจน์ทั่วไปก็ได้นะคะ ส่วนค่าของ เอ หนึ่ง ตัวนี้นะคะ หมายถึงพจน์แรกนะคะ แล้วก็ n ตัวนี้นะคะ หมายถึงจำนวนพจน์ค่ะ จำนวนพจน์เนาะ แล้วก็ d ตัวนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่า d คือผลต่างรวมนะคะ ผลต่างรวมเนาะ อ่ะ ก็ในข้อสอบนะคะ ก็จะมีประมาณว่าใช้สูตรด้วยนะคะ เช็คก่อนนะ บางทีอ่ะคุณครูอ่ะไม่ได้บ่งบอกมานะว่ามันเป็นลำดับอะไร หนูต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมันเพิ่มแบบการบวกหรือลดแบบการลบนะคะ หรือเปล่า ถ้าเป็นเข้าเข้าข่ายกรณีนี้ ก็จะเป็นลำดับเลขคณิต หนูก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ หรืออ่ะ อ่ะเดี๋ยวดอกจันให้ก็ได้ค่ะว่าเดี๋ยวดอกจันให้นะคะว่าอันนี้นะดอกจันไว้ว่าในในข้อสอบนะคะ ในข้อสอบอาจไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าเป็นลำดับอะไร เป็นลำดับอะไรนะคะ หนูก็ต้องทำการตรวจก่อนนะคะอันดับแรกคือต้องเช็คว่าเช็คว่าเพิ่มหรือลดเท่ากันหรือไม่ ถ้ามันเพิ่มหรือลดแบบการบวกนะคะ ก็ให้เรานึกถึงลำดับของเลขคณิตได้เลยนะคะ แล้วบางทีเนี่ยในข้อสอบอ่ะอาจจะให้พจน์ที่หนึ่งมาให้ d มาแล้วก็หาตัวถัดไปนะคะก็บอกว่าในข้อสอบนะคะอาจจะมีการหาค่าของ a n เนี่ยอย่างเช่นหาพจน์ที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แทนค่าลงไปในสูตรได้เลยนะคะ มีการหา a n ด้วย แล้วก็บางทีเนี่ยมีการให้ a หนึ่งมาให้ a n มานะคะ แล้วก็หาว่ามันมีทั้งหมดกี่พจน์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการหาค่า a n เนาะ หา n อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หา a หนึ่ง บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ยากไม่ยากแค่ห้าข้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เราได้สอบไปแล้วตอนกลางภาคนะคะ แล้วก็หัวข้อถัดมาค่ะทุกคน หัวข้อที่สองนะคะ ก็คือในหัวข้อของลำดับเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นลำดับเลขาคณิตค่ะทุกคน ถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกของมันก็คือมันจะเพิ่มเพิ่มแบบการคูณ หรือลดแบบการหารนะคะ ตัวที่เขาใช้ในอันนี้คือตัว R ซึ่ง R ตัวนี้มันหมายถึงอัตราส่วนร่วมค่ะ อัตราส่วนร่วมนะคะ อัตราส่วนร่วมนะ ซึ่ง R อันเนี้ยหาได้จากตัวที่อยู่ติดกันหารกันหรือ เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง หรือเกิดจาก เอ สาม หารด้วย เอ สอง ไม่ว่าหนูจะเอาตัวคู่ไหนที่อยู่ติดกันขวาหารซ้ายนะคะ มันก็ต้องมีค่าเท่ากันทุกช่วง ดังนั้นแล้วเวลาหาค่าของ R มันจะมีพจน์ในการหา R ทั่วๆไปอ่ะก็คือ A ของ n บวกหนึ่ง หารด้วย a n แบบนี้ หรือใครจะเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ เพราะมันก็คือ a ของ n บวกหนึ่ง หารด้วย a หนึ่ง แบบนี้นะคะ ได้เหมือนกัน อ่ะ นี่คือเป็นตัวบ่งบอกนะว่าถ้ามันเป็นเพิ่มแบบการคูณหรือลดแบบการหาร มันจะเป็นอัตราส่วนร่วมก็คืออยู่ในเรื่องของลำดับเลขาคณิตนะคะ มันจะมีสูตรให้หนูได้ใช้นะคะ ก็คืออ่ะสูตรนะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วย r กำลัง n ลบหนึ่ง มาดูกันว่ามีความหมายของแต่ละตัวว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ เอ เอ็น ตรงนี้นะคะ หมายถึงพจน์ทั่วไปหรือพจน์สุดท้ายนะคะ ถ้าในเรื่องนี้ก็จะคงหมายถึงพจน์สุดท้ายนั่นเอง นะคะ แล้วก็ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกนั่นเอง เอ หนึ่ง คือพจน์แรกนะคะ ส่วนค่า r เมื่อกี้บอกแล้วว่าค่า r คืออะไรนะคะ r ของเราหมายถึงอัตราส่วนร่วมนะคะ อัตราส่วนร่วมเนาะ ก็คือหาได้จาก ตัวที่อยู่ติดกันหารอันกันหารกันเองนั่นเองนะคะ ทีนี้ n n ตัวนี้นะคะ หมายถึง จำนวนพจน์ค่ะลูก หรือตำแหน่งของพจน์ก็ได้นะคะ ว่าเขาให้เราหา พจน์ที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้นะคะ ตำแหน่งพจน์ อ่ะ นะ ทีนี้เมื่อกี้ลืมให้เราไปเลยว่า ตัวอย่างของลำดับเลขาคณิตคืออะไรนะคะ ก็คืออย่างเช่น อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวนะ ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนะ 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 ตัวอย่างของถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตเนาะ ก็คือมันจะอยู่ในรูปของสมมตินะ มันคือสอง มันคือสี่ เห็นปะ มันคือแปด มันคือสิบหก มันคือสามสิบสอง มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราสังเกต สองไปสี่ มันคูณสอง สี่ไปแปด มันคูณสอง แปดไปสิบหก มันคูณสอง สิบหกมาสามสิบสอง ก็คูณสองเหมือนกัน แสดงว่ามันเพิ่มเนี่ยขึ้นเนี่ยโดยการคูณสองเข้าไป แสดงว่า r ของเราก็คือเท่ากับสอง หรือในทางกลับกันหมายความว่าถ้าหนูดูข้างหลังมาข้างหน้า ก็คือสามสิบสองมาสิบหกเนี่ยมันถูกหารสอง สิบหกมาสิบแปดก็ถูกหารสองเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะว่าทุกตัวนะถูกหารสองเหมือนกันหมดเลย นี่แหละค่ะ คือค่าของ r นั่นเองนะคะ r มีค่าเท่ากับสองนะคะ ทีนี้ข้อสอบออกประมาณไหนในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้อยู่ในหน้าเดียวกันเลยเนาะ ขออนุญาตแบ่งครึ่งแล้วกันนะคะ ก็ในข้อสอบนะคะ ก็จะให้เราอะหาคล้ายๆกับเรื่องของลำดับเลขคณิตเลย ก็คือหา เอ เอ็น หาพจน์สุดท้ายนะคะ หรือหา เอ หนึ่ง หรือหาค่าของ r หรือหาค่าของ n ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องนี้คุณครูต้องดอกจันให้หนูเลยว่า เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเลขยกกำลังด้วยนะคะ ดอกจันเลยว่าต้องใช้ เลขยกกำลังนะคะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้หนูก็ต้องดูกันว่าเลขยกกำลังเราอะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะทีนี้หนูระวังการคูณดีๆนะคะ ที่สำคัญคือที่บอกว่าต้องใช้เลขยกกำลังเพราะว่ามันจะหาค่าของ n เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าฐานเหมือนกันหรือเปล่านะคะมันถ้าถ้าหาค่า n น่ะเราต้องทำฐานให้มันเท่ากันก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมนะสมมุติว่าอ่ะตัวอย่างเช่นถ้าคุณครูบอกว่าอ่าสองกำลังสี่เท่ากับสองกำลัง n แบบนี้เห็นไหมคะว่าฐานมันเท่ากันพอฐานเท่ากันปุ๊บอะเราก็เลยจับเอาชี้กำลังมาเท่ากันได้นั่นหมายความว่า n ก็มีค่าเท่ากับสี่หรือ สี่เท่ากับ n นั่นเองหรือในทำนองเดียวกันในทำนองเดียวกันนะคะว่าถ้าชี้กำลังมันเท่ากันหมายความว่าเอ่อเอาสองนี่แหละสองกำลัง n เท่ากับเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้บอกว่าเอาชี้กำลังเท่ากันเนาะอ๋ออ๋อลืมค่ะนึกออกแล้วพอดีเมื่อกี้นี้สตันไปพักหนึ่งนะคะสมมุติว่าถ้าคุณครูให้หนูนะคะคือเป็น n เนี่ยกำลังห้าเท่ากับสองกำลังห้าแบบนี้จะเห็นว่ากำลังมันเท่ากันเราก็เลยจับเอาฐานมาเท่ากันได้ก็คือ n เท่ากับสองนั่นเองนะคะดังนั้นเรื่องนี้ระวังด้วยนะคะในเรื่องของการใช้สมบัติของเลขยกกำลังมีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลองกลับไปดูเลยว่าหนูมีความเข้าใจเรื่องเลขยกกำลังมากน้อยแค่ไหนนะคะใช้ไม่เยอะแต่มีแน่นะคะเพราะว่าเรื่องนี้ต้องใช้เลขยกกำลังเข้ามาหาคำตอบด้วยนะคะถัดมาถัดมาถัดมานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพิ่มหน้าก่อนอ่ะถัดมานะคะในหัวข้อที่สามนะคะก็คือในส่วนของเอ่ออนุกรมเลขคณิตนะคะอนุกรมเลขคณิตอันนี้ออกค่อนข้างเยอะนะคะสิบข้อเหมือนกันนะคะคือต้องอ้างก่อนว่าอนุกรมเลขคณิตเนี่ยคือถ้าเราบอกว่าลำดับที่เขาให้มามันเป็นลำดับเลขคณิตก็คือสมมติว่า เอ หนึ่ง เนี่ย เอ สอง เอ สาม ลำดับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนี่ยมันเป็นลำดับเลขคณิตนะคะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เท่ากันทุกช่วงก็คือค่าของตัว d นะคะอ่ะเราบอกว่ามี d เนี่ยเท่ากันทุกช่วงเช่นเดียวกันถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องหมายลูกน้ำเป็นเครื่องหมายบวกนะคะนะหยุดหายไปเลยทีนี้นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่งอ่ะสมมุติว่าสมมุติว่าสมมุติว่าอันนี้เราเปลี่ยนจากเครื่องหมายลูกน้ำเป็นเครื่องหมายบวกก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆก็จะเป็นอนุกรมค่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าเราเปลี่ยนจากลูกน้ำมาเป็นเครื่องหมายบวกลูกน้ำมาเป็นเครื่องหมายบวกลูกน้ำเป็นเครื่องหมายบวกถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิตอยู่แล้วมันก็จะเป็นอนุกรมเลขคณิตด้วยนั่นเองค่ะและที่สำคัญมันก็มีตัวที่เป็นตัวเชื่อมกันที่บ่งบอกถึงอนุกรมเลขคณิตได้ก็คือตัวค่าของ d อีกเช่นเดียวกันนะคะทีนี้มันมีสูตรในการคำนวณให้หนูนะคะอ่ะมาดูสูตรกันค่ะเพราะฉะนั้นสูตรในการคำนวณของเรื่องนี้นะคะซึ่งความจริงแล้วอ่ะมันมีด้วยกันสองสูตรนะคะทุกคนก็คือเอ่อ เอ เอ็น เท่ากับอ๋อขอโทษทีค่ะถ้าเป็นผลบวกต้องขึ้นด้วย เอส เอ็น ค่ะลูกขอโทษขอโทษค่ะ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น เอาสูตรสั้นก่อนนะเอาสูตรสั้นก่อนนะคะทุกคนอันนี้นะคะมีมีอยู่แล้วในเอกสารเนาะเอ่อสูตรก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น นะคะอันนี้คือที่มาของสูตรยาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหากเราลองมองดูดีๆนะคะ เอส เอ็น ตัวนี้หมายถึงหมายถึงผลบวกนะคะหมายถึงผลบวกนะอ่ะหมายถึงผลบวก n พจน์แรกนะคะหมายถึงผลบวก n พจน์แรกนะคะอ่ะแล้วถัดมาทุกคนนะคะ n n ตัวนี้หมายถึงจำนวนพจน์หรือตำแหน่งของการบวกทั้งหมดนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้ว n ก็จะคงหมายถึงจำนวนพจน์นั่นเองนะคะจำนวนพจน์นะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะคะหมายถึงพจน์แรกและ เอ เอ็น ตัวนี้หมายถึงพจน์สุดท้ายค่ะถ้าเมื่อใดก็ตามโจทย์เขาให้เรามานะคะโจทย์เขาให้เรามาเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้นะคะว่าถ้าเจอถ้าจะใช้สูตรนี้ได้ถ้าจะใช้สูตรนี้ได้นะคะคุณจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะคุณต้องรู้ว่าโจทย์เขาให้เอ่อ n มาไหม คุณต้องรู้ว่า n เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ คุณต้องรู้ค่าของ เอ หนึ่ง คุณต้องรู้ค่าของ เอ เอ็น คุณจึงสามารถใช้สูตรสูตรนี้ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ชอบให้ n มานะคะ มักจะไม่ให้ค่า n มา ไม่ให้ว่าพจน์อันเนี้ยมันเอ่อบวกกันทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองนะคะ เช่น เช่น ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คืออ่าตัวอย่างนะคะ คืออาจจะบอกว่าอ่ะสองบวกสี่บวกหกบวกไปเรื่อยๆ บวกจนถึงห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เราไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยมันบวกกี่ตัว หนูก็ต้องไปหาก่อนว่าไอ้สองบวกสี่บวกหกบวกถึงห้าสิบอะ มันมีกี่ตัว ซึ่งหาค่า n ก่อนนะคะแล้วเราไปว่าจะหาค่า n จากไหนล่ะ ในเมื่อเป็นอนุกรมเลขคณิตก็ต้องเป็นลำดับเลขคณิตด้วย มันจึงมีอีกหนึ่งสูตรที่ให้เราได้ใช้ก็คืออ่ะอีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ คูณ ถ้าเราสังเกตดู ถ้าเราสังเกตดู คูณ เอ หนึ่ง เดิมก่อนก็ได้ บวกด้วยไอ้ เอ เอ็น ตรงเนี้ย บอกแล้วว่ามันหมายถึงพจน์สุดท้าย หรือมันก็หมายถึงสูตรของลำดับเลขคณิต ซึ่งสูตรของลำดับเลขคณิต เอ เอ็น ก็คือเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d แล้วเราก็ทำการจัดรูปแบบของสูตรนี้ใหม่ เราก็จะได้สูตรมาคือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d นี่คือที่มาของการได้สูตรยาวสูตรนี้นะคะ เอส เอ็น เอส เอ็น ตัวนี้ก็ยังคงหมายเหมือนความหมายเดิมก็คือผลบวก n พจน์แรกนะคะ อันนี้นะ ผลบวก n พจน์แรก ผลบวก n พจน์แรก s ก็คือผลบวก แต่ที่เป็น n พจน์แรกเพราะมันห้อยด้วย n ไงลูก ดังนั้น เอส เอ็น ก็คือผลบวก n พจน์แรก n ตัวนี้ก็ยังคงหมายความเดิมนะคะ ก็คือจำนวนพจน์นั่นเองนะคะ จำนวนพจน์ที่เขาจะใช้บวกในข้อนี้ เอ หนึ่ง นะคะ หมายถึงพจน์แรก ดังนั้น n ตรงนี้ก็ยังมีความหมายอันเดียวกับ n ตัวแรกก็คือจำนวนพจน์ และค่าของ d ตัวนี้เห็นไหมคะว่ามันจะเกิดค่า d เกิดขึ้น d ตรงนี้หมายถึงผลต่างร่วมนะคะ ผลต่างร่วมนะคะ หาได้จากก็คือเอาตัวอยู่ติดกันลบกันนั่นเองนะคะ อันนี้เลยตัวอยู่ติดกันลบกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ถ้าเรารู้ค่าของ n รู้ค่าของ เอ หนึ่ง รู้ค่าของ d ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ แต่อันเมื่อกี้นี้ที่ครูบอกไปนะคะ ก็คือเอ่อโยงกันไปว่าถ้าเราไม่รู้ค่า n ในสูตรแรก ถ้าเราไม่รู้ค่า n ในสูตรแรก เราก็จะสามารถหาค่าของ n ตัวนั้นนะคะ ได้จากการแทนค่าหาจากลำดับเลขคณิตนั่นเองนะคะอ่ะ ประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้เลย ในข้อสอบก็จะถามว่า อ้าว ให้ลำดับให้อนุกรมมานะคะ มีผลบวกคือเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราจำสูตรไม่ได้ หนูต้องนั่งหาอนุกรมให้ครบทุกตัวนั่นเองนะคะ ก็เอกสาร ข้อสอบเอาเอกสารแบบฝึกหัดที่สอนไปมีประมาณไหน ข้อสอบก็จะออกประมาณนั้นนะคะ ออกไม่ยากนะคะ ในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเข้าใจถึงที่มาของสูตรทั้งหลายนะคะ ดูก่อนว่าบางครั้งคุณครูอาจจะไม่ได้ให้มาว่าอนุกรมนั้นเป็นอนุกรมอะไร เราจะต้องมีการเช็คก่อนว่าอนุกรมนั้นมันบวกเพิ่มเท่ากันลดเท่ากันหรือเปล่านะคะ ถ้าบวกเพิ่มหรือลดเพิ่มกัน มันก็คืออนุกรมเลขคณิตนั่นเองนะคะ จะมีประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะ อ้อแล้วก็จะมี โจทย์ประยุกต์นิดนึงนะคะลูก ก็จะใช้ในเรื่องของการมีโจทย์ประยุกต์นะคะ ก็คือขอเขียนเป็นโจทย์ปัญหาแล้วกันนะคะ ก็จะมีสถานการณ์มาให้นะคะเราก็ลองดูว่า เอ้ย ถ้าเราอ่านสถานการณ์นี้แล้วอ่ะ มันเป็นอนุกรมอะไรนะคะ ใช้สูตรไหนดี ดังนั้นเลือกดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ประมาณนี้เองลูก ต่อมาอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ในหัวข้อที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายที่จะออกข้อสอบก็คืออนุกรม เรขาคณิต มาทวนกันนะ อนุกรมเรขาคณิตออกอันไหนบ้างนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้ามันเป็นลำดับ เลขเรขาคณิต หมายความว่าถ้าเราบอกว่า พจน์ที่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆของเราเป็นลำดับเรขาคณิต ถ้าเป็นลำดับเรขาคณิตมันจะมีตัวหนึ่งที่บ่งบอกของลำดับเรขาคณิตก็คือค่าของ r นะคะ ค่าของ r r คืออัตราส่วนร่วม เอาตัวที่อยู่ติดกันหารกันนั่นเอง แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากเครื่องหมายลูกน้ำเป็น เอ หนึ่ง บวกกับ เอ สอง บวกกับ เอ สาม บวกไปเรื่อยๆ บอกแล้วลูกน้ำหมายถึงลำดับ แต่ถ้าการบวกแบบนี้หมายถึงอนุกรม มันก็คงหมายถึงอนุกรมเลขาคณิตนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนก่อนเนี้ยเราหาลำดับเลขาคณิตได้จากการใช้สูตรก็คือ a n เท่ากับ a หนึ่ง คูณด้วย r กำลัง n ลบหนึ่งเนาะ แต่ครั้งนี้ในเรื่องของอนุกรมเรขาคณิต เราก็จะมีสูตรให้หนูได้ลองการคำนวณอยู่เนี่ย ซึ่งในเอกสารน่ะมันจะมีทั้งหมดนะคะสามอัน แต่คุณครูบอกว่าให้หนูใช้แค่สองตัวพอ หรือจะแค่สองตัว ดังนั้นคุณครูจะขออนุญาตใช้สรุปแค่สองตัวนะคะ ก็คือใช้สูตรที่เป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ r กำลัง n แล้วก็ค่อยลบด้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้ในวงเล็บคือ r ลบหนึ่งแบบนี้ ส่วนข้างล่างก็ต้องเป็น r ลบหนึ่งด้วย โดยที่ โดยที่ r ของเราห้ามเป็นเลขหนึ่งเด็ดขาดนะคะ r ห้ามเป็นเด็ดขาด อีกหนึ่งสูตรนะคะที่อยากให้ได้ลองใช้กันนะคะ ก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะคะ ลบด้วย เอ เอ็น คูณ r ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ค่ะ แล้วก็สูตรนี้เช่นเดียวกัน r ห้ามเป็นเลขหนึ่ง แต่ถ้าโจทย์เขาบอกมาแล้วว่ามันเป็นอนุกรมเรขาคณิต หนูใช้สองสูตรนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงแล้ว r ของมันก็ไม่ใช่เลขหนึ่งแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละตัวของทั้งสองสูตรนี้มีความหมายถึงอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้ เอส เอ็น บอกแล้วว่าทั้งสองตัวนี้นะคะ เอส เอ็น ของมัน S ก็คือการหาผลบวก ดังนั้น S ก็คือหมายถึงผลบวก แล้วมันห้อยอะไรลูก มันห้อยด้วย n แสดงว่ามันคือผลบวก n พจน์แรก นี่คือค่าของ เอส เอ็น นะ เอส เอ็น หมายถึงผลบวก n พจน์แรกนะคะ สองตัวนี้หมายถึงเหมือนกัน อ่ะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกนะคะ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรก เอ หนึ่ง ของเรานะคะ คือพจน์แรก อ่ะ ทีนี้ R เมื่อกี้บอกแล้วไงคะว่า R คืออัตราส่วนร่วม ดังนั้น R สองตัวนี้หมายถึงอัตราส่วนร่วม หาได้จากตัวที่อยู่ติดกันหารกันนั่นเองนะคะ ดังนั้น R สองตัวนี้อีกสูตรหนึ่งก็หมายถึงอัตราส่วนร่วมอีกเช่นเดียวกันค่ะ นะ อ่ะ หนึ่งไม่ต้องไปนิยามมันเนาะ อ่ะ แล้วก็เหลือตัว n นะคะ n ตรงนี้เห็นไหม n ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งของพจน์ หรือเราอยากรู้ว่ามันบวกกันกี่ตัวนั่นแหละค่ะ คือจำนวนที่ต้องการหาผลบวกนั่นเองนะคะ จำนวนพจน์ละกัน จำนวนพจน์ในการเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ จำนวนพจน์ อ่า โอเคแล้วนะ อ้อ อีกหนึ่งตัวของอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือค่าของ เอ เอ็น ตรงนี้ A ห้อย n ตรงนี้นะคะ หมายถึงพจน์สุดท้ายค่ะลูก หมายถึงพจน์สุดท้ายอ้าวทีนี้ ทีนี้ทีนี้โจทย์จะออกประมาณไหนในข้อสอบออกประมาณไหนนะคะก็อาจจะออกมาว่าเฮ้ย เราอยากรู้ว่าผลบวกของอนุกรมเรขาคณิตบวกกันทั้งหมดกี่บวกกันหกตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวคุณครูก็จะมี ลำดับมาให้หรือเขียนในรูปของอนุกรมมาให้หนูก็บวกแล้วก็ใช้สูตรเอาหรือถ้าไม่อยากใช้สูตรนะคะถ้าไม่อยากใช้สูตรจำสูตรไม่ได้หนูก็นั่งบวกเรียงตัวกันไปเลยนะคะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอ่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าสมมุติว่าคุณครูอาจจะมีมาให้ก็คืออ่ะสมมุติว่ามันคือ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ๋อต้องเก็บเครื่องหมายบวกเนาะ สามบวกเก้าบวกยี่สิบเจ็ดเนี่ยบวกกันจนถึงเท่าไรไม่รู้อะไรเงี้ยบวกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะบวกกันจนมีค่าเท่ากับค่าใดค่าหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเฮ้ย มันต้องบวกกันกี่ตัวถึงจะมีค่าเท่ากับก้อนก้อนนี้ นะคะถ้าหนูจำสูตรไม่ได้หนูก็นั่งเอาบวกเลยค่ะสามบวกเก้า เก้าบวกเอาสามบวกเก้าบวกยี่สิบเจ็ดบวกจนถึงจะได้ตามที่เขาต้องการมาให้หรือหรือจะบอกว่าอ่ะคุณครูมีมาให้คือสามบวกเก้าบวกยี่สิบเจ็ดบวกจนถึง เอ่อ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าละกันนะคะเนี่ยบวกกันทั้งเนี้ย ต้องบวกกันกี่เนี่ยมันบวกกี่ตัวแล้วมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะคะอย่างเช่นนี้เนาะสามบวกเก้าบวกยี่สิบเจ็ดบวกนี้เนี่ยจนถึงเจ็ดร้อยยี่สิบเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่บางคนบอกใช้สูตรหรือจะนั่ง นั่งไล่ทีละตัวแล้วเอามาบวกรวมกันก็ได้ในกรณีที่เราจำสูตรไม่ได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของโจทย์ปัญหานิดนึงนะคะลูกมีโจทย์ปัญหาที่เราต้องอ่านก่อนว่าเฮ้ยมันจะเข้าข่ายในเรื่องของอนุกรมเรขาคณิตได้หรือเปล่านะคะข้อสอบก็จะมีประมาณนี้นะคะเป็นเพียงแค่ข้อสอบเพื่อ เอ่อ ตรวจเฉยๆว่าหนูมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยเท่าไหร่นะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะคุณครูก็สรุปให้หนูได้เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ